อ้าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้ผมอิงนะ แล้วเราก็มาอยู่กับ <coughs> รายการอิงเนเวอร์ลูนนะฮะ แล้วก็อยู่กับเชียงราย อี พี สองนะ นะ <coughs> เดี๋ยววันนี้ก็จะพาไปเที่ยวนะฮะ เที่ยวหลายที่เลยทีเดียวนะ เดี๋ยวผมจะตัดไปที่เที่ยวเลยแล้วกัน เพราะผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าเที่ยวที่ไหน บาย เดี๋ยวก่อน ยังไม่ใช่ตอนนี้เลยดีกว่า เดี๋ยว ครอบครัวผมยังยังไม่มานะฮะ ครอบครัวผมไปทำกิจส่วนตัวไปเก็บของนะฮะ อืม แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาเดิน ชมนกชมไม้หึ บัตร อ่ะโอเค จะพาชมชมกันเลย มันจะเห็นไหมเนี่ย นะต้นไม้ ต้นอะไรก็ไม่รู้ แต่โคตรใหญ่เลยนะเนี่ย สวยมาก เดี๋ยวปรับกล้องหลังดีกว่า ปรับไม่ได้ด้วย ไม่เป็นไร ยืนอยู่ตรงนี้นะ อืม ไป ถ่ายรูป ยอดเลย โรงแรมนี้นี่ใหญ่มากนะ ค่อนข้างใหญ่ๆพอสมควรนะนี่ โอ้ เห็นปะวะ สักครู่ นี่นะ ใหญ่มากนะ โรงแรมห้าดาวที่ใหญ่มากนะ แล้วก็ ข้างหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็จาก part แรกก็คงจะดูไปแล้ว นะ แล้วก็เป็น อืม ต้นไม้เยอะแยะนะ พูดไม่ออกว่าเป็นป่า เพราะไม่ใช่ป่าหรอก <coughs> ไม่มีอะไรมาก อืม แล้วก็มีนกร้อง ไม่มีอะไรเลย โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนเที่ยวแล้วกัน บาย อ่า เดี๋ยวก่อน <coughs> จริงๆผมจะมีอะไรให้ดูนะฮะ ก็คือบรรยากาศตอนกินข้าวนะฮะ ผมเสียดายมากเลยที่ไม่ได้อัดแบบสดๆนะฮะ อัดให้ดูแบบ พูดอะฮะ ประมาณนั้น ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร แต่เดี๋ยวผมจะ โชว์ภาพวิดีโอให้ดูนะฮะ เป็นยังไงบ้างฮะ สวยไหมฮะ สวยนะผมว่าสวยมากเลยนะ โคตรสวยเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนเที่ยวกันเลย อ้าวแล้ววันนี้ก็เอ่อตอนนี้ก็ผมก็มาถึงแล้วนะฮะก็เป็น วัดนะฮะ วัด เจ นี่วัดอะไร ปะ นี่วัดอะไร วัดล่องอะไรนะล่อง ล่องขุนนะฮะ นี่เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในวัดกันนะฮะ เดี๋ยวรอครอบครัวถ่ายรูปกัน โอเคหลังจากที่ครอบครัวผมถ่ายเสร็จแล้วก็ เราก็เดินไปไหนกันแล้วมั้ง อ่า เราจะไปทางนี้กันนะ ตะกล้องเดินเร็วๆนิดนึงนะตะกล้อง เดินไปไหนกันแล้ว วัดก็จะเป็น หันไปทางนู้น วัดก็จะเป็นสีขาว ทั้งตัววัดแล้วก็ แล้วก็หิน แท่นต่างๆแล้วรูปปั้นด้วยนะ สวยมากนะสีขาวหมดเลยนะ ก็จะแล้วก็จะมีสะพาน เราก็ต้องเดินขึ้นไป สะพานนี้ เดี๋ยวผมตัด ไปตอนผมเดินเข้าวัดเลยดีกว่า หยุด โอเคนะตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าไปในตัววัดนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันเลยดีกว่า นี่นะก็ ข้างๆสะพานก็จะเป็นลวดลายศิลปกรรม แล้วก็มีให้หยอด หยอดเหรียญ หยอดเหรียญลงไปตรงนี้น่าจะเป็นนรก ต้องลงนะพี่ เอ๊นี่มาดูลวดลายใกล้ๆเลย ลวดลาย ไปเดี๋ยวเราเดินไปเข้าไปในตัววัดกัน นี่เห็นข้างนอกเห็นข้างนอกดูดูไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะเนี่ย แต่ข้างในดูใหญ่มากเลย แต่น่าเสียดายมากนะท่านผู้ชม ในในวัดนี่เขาห้ามเอากล้องเข้านะ แต่ข้างในนี่สวยมากนะ
ห้ามถ่ายรูป
สวยมาก น่าเสียดาย
ห้ามถ่ายไม่ใช่ห้ามเอากล้อง
เออ นั่นแหละ ไม่ต่างกัน อืม เดี๋ยว อะไร เดี๋ยว อะไร เดี๋ยว โฟกัสเจ้าของช่องไหนก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะพาไปที่ต่อไปนะ เอาละฮะนี่ก็คือที่ที่สองนะ ที่เรามาก็คือสวนชานี่เอง สวยสวยมากเลยใช่ไหมท่านผู้ชม อ่า กว้างมากด้วย โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกันเลย ไป แต่กล้องอยากตกว่ะ ตรงนี้ก็จะมี เออเออนี่นี่นี่ ใบมันหยัก อืม น่าจะใช่นะ นี่มีลูกแล้วเห็นไหมเนี่ย ลูกหรือดอกวะ อืม ไหนหง โอ้โห นู่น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  ซูมไปนู่นเลย อ่า ดีมากตากล้อง สวยจริงๆ ว่าแต่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่น ก็นะฮะ ก็มาสวนชาก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็แค่ ชมวิวถ่ายรูปตามแฟชั่นก็แค่นั้นแหละ เออ เดี๋ยวไปอีกที่หนึ่งกันเลย
Audio Jungle.
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.